สวัสดีครับพบกับช่องมันมีแต่นะครับก็ในวันนี้มันจะพาทุกคนมารีวิวบ้านอีกแล้วนะครับ ก็ FC ขอยันถึงโรงเรียนผมเรียนเลยนะทุกคน FC อะครับ ก็ FC ขี้ดังมาเอง ที่บ้านผมก็จะมีประมาณนี้แหละ นี่นี่นี่ นี่บ้านผมก็จะประมาณนี้ไม่ใหญ่อะไรบ้างนะครับ ก็ นี่ไม่ใหญ่หรอกครับ ก็พออยู่นะนี่ พออยู่เลยนะฮะก็ พออยู่ผมมารีวิวข้างนอกก่อนนะครับ นี่ภายนอกก็จะประมาณนี้ ภายนอกก็จะประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนนี่ภายนอกก็ประมาณนี้ โอ้โหเรียมตาจิ๊บ ก็บ้านก็จะมีประมาณนี้ก็คือมีคอกวัวแล้วก็มีรถจอดรถนะก็คือ มันจะกลางนอนนะนี่จะงานนอนนะทุกคน มันจะกลางนอนนะจ๊ะทุกคนเพราะว่า นี่ลุงผมส่งมาให้นะจ๊ะทุกคนก็ พวกอารมณ์อะไรเก่าของผมก็มีนะ อันนี้ก็จะมีมอไซค์อันไอ้ดำอะจอดเอ็งแรงแรงแรงอยู่นี่ก็คือ มอไซค์ บ้านบ้านนะจ๊ะก็ ผมออกตัวด้วยประตูบ้านนะจ๊ะนี่ ไม่มีอะไรนะนี่ บ้านผมก็จะมีประมาณนี้ นี่บ้านผมก็จะประมาณนี้นี่นี่นี่ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนไม่มีอะไรประมาณนี้ฮะก็ เพราะทุกคนอยากเห็นในบ้านแล้วใช่ไหมครับร้อนร้อนร้อน เฮ้ย เปิดกันเลย โคตรเยอะเยอะ นะผมก็จะบอกนะว่า ที่นอนผมอยู่ตรงนี้นะนี่ที่นอน นี่ที่นอนนอนประมาณเนี้ยก็ ที่นอนไม่เก็บนะที่นอนไม่เก็บเออ นี่ครับก็จะมีประมาณนี้ก็คือ นี่ เมื่อวานผมรีวิวกองเลดไปแล้วนะนี่ เมื่อวานรีวิวกองเลดไปแล้วก็ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปรับชมได้เลยนะจ๊ะ จะมียี่ห้อให้บอกด้วยนะ โอเคนะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน นี่ก็จะของประมาณนี้นี่ มีสมบัติการวาดรูปมีสมบัติการวาดรูปครับนี่ สมบัติการวาดรูปนะ นี่คือเป็นเองอันนี้คือวาดเองนะคะก็ นี่ตัวจับกล้องนะที่ผมใช้เป็นตัวนี้เองนะเป็นตัวนี้นี่มัน สามารถขึ้นได้ยาวเลยนะฮะก็ ตั้งกล้องเดี๋ยวนะก็ โอเคนะฮะก็ จะนี่ มันจะตั้งอยู่พื้นประมาณนี้ โอเคนะทุกคนดูให้ชัดเจนนะ โอเคนะก็ ตอนนี้นะคะก็นี่ จะประมาณนี้เลย ขากล้องผมนี่ FC ก็ทำเยอะเกิน โอ้โห นี่พังเลย เกือบพังนะ โอเค เก็บไว้ก่อนแล้วกัน คอมแพงนะ ก็คือ นี่ภายในบ้านก็จะมีโทรทัศน์หนึ่งจอนะ ก็คือโต๊ะเองนะ นี่ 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 ภายบ้านก็คือไม่มีอะไรมากมาย ห้องครัวก็จะประมาณนี้นะ นี่ห้องครัวก็ประมาณนี้นะ นี่ห้องครัวประมาณนี้ นี่ นอกจากแอร์ไว้ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ข้าวก็เยอะหน่อยนะครับ ข้าวเยอะเกิน นี่ เขียนอะไรนี่ครับ นี่ คัดมือครับ คัดมือ นี่ พวกข้าวอะไรอีกเยอะเลยนะ นี่พวกอุปกรณ์ครัวอะไรอย่างนี้ก็ นี่มีการยิงฉีดพ่นฉีดน้ำ แล้วก็มีแบบของเก่าๆ แล้วก็มีอย่างนี้อีกนะครับ ก็ตู้เสื้อผ้านะ ห้องน้ำมีสองห้องนะฮะ ห้องน้ำนี่ อันนี้ห้องหนึ่งผมเองนะ ห้องที่หนึ่งนะฮะ ก็ห้องเสื้อผ้าจะมีประมาณนี้นะ ก็ไม่มีอะไรเยอะกับลองใช้ร่วมกันกับพี่นะครับ นี่เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวตัวอุ่นผม มันก็ไม่ได้ใส่เกินเสื้อกันหนาวนะ นี่ กระจกก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน เออ นี่จะประมาณนี้นะ มันเหรอ นะ พวกที่นงที่นอน ตู้เย็นนะ ตู้เย็นมีอะไรกินนะ มีแค่น้ำแดงแล้วก็ของอย่างอื่นกินนะครับผม ก็มารีวิวบ้านให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็มี FC ขอมาเยอะมากนะครับว่า พี่ครับ พี่ครับ รีวิวบ้านหน่อยครับ ก็คือเพื่อนนั่นแหละ พูดง่ายๆเลยเพื่อนอะ เราให้รีวิวบ้านหน่อยได้ครับ นี่ นี่ที่ผมนอนทุกวันนะ นี่นอนเล่นนะ นี่ก็คือแบบหนังสือปฏิทิน ปฏิทงปฏิทิน โต๊ะทำงาน ทำการบ้าน เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะครับผม ก็มีปฏิทิน นี่ครับ ของที่เด็ดครับ อันนี้ท่าน เป็นเกียรติบัตรของผมเองนะ เป็นเกียรติบัตร นี่เขาว่าตัวนี้หายากนะ ก็คือกว่าจะได้มาก็ยากลำบากนะครับผม นี่มีอยู่สองอันนะครับผม นี่ แข่งวาดรูป ป.3 กับ ป.4 มานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ป.5 แล้วนะ นี่ ก็ชื่อเด็กชายวีรพัฒน์ โคตรโต โรงเรียนบ้านหนึ่งพงกำแก้ว ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันการวาดภาพระบายสีประเภทนักเรียนออทิสติกระดับชั้น ป.1 ถึง ป.6 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการและเทคโนโลยี ผมอาจจะอ่านไม่เป็นนะ ผมปึกอะ ของนักเรียนระดับชาติ ปีการศึกษา 2561 ระหว่างที่ 6 หรือ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2561 ขอให้มีความสุข ความเจริญตลอดไป นี่ครับก็เหมือนกันเลย แต่อันนี้ก็จะแปลกนิดนึงนะ นี่ก็คือของตอนอยู่ ป.4 นะฮะ นี่แสงจะวางหน่อยนะ เพราะว่า เด็กชายวิทยวัฒน์ โคปโต โรงเรียนบ้านหนองโพคำแก้ว ได้รับรางวัลระดับ 2 กิจกรรมการแข่งขันและวาดภาพระบายสีประเภทนักเรียนออทิสติก ระดับชั้น ป.1 ถึง ป.6 งานศิลปมหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 จังหวัดศรีสะเกษ ระหว่างวันที่ 12 หรือ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 ขอให้มีความสุข ขอให้มีความสุข ความเจริญตลอดไป แล้วก็จะมีชื่อของผู้เขียนนะครับ ก็จะมีแค่นาฬิกาเน่าๆ แล้วก็มีป้ายอีกเยอะนะ ก็นี่ก็ของซักของสาย เก้าอี้เก้าเออนะ ที่นอน ที่นอนนะฮะ ก็ในบ้านก็อาจจะเห็นชัดแล้ว รีวิวให้ดู อันนี้ก็จะนอกบ้านก็คือเปลครับ แล้วก็โซฟา แล้วก็รถเองนะ แล้วก็หมาบักตุนนะครับ เอ้ย ตุน นอนหลับแท้นะ แล้วก็มีไก่ แม่ไก่ รถยู่ แล้วก็มอจักรยาน แล้วก็มีโรงจอดรถ แล้วก็มีคอกวัว มีเล้าข้าว เก็บข้าว แล้วก็มีรองเท้า รองเท้าเก่าเยอะมาก แล้วก็มีเครื่องสูบลม แล้วก็มีร่ม แล้วก็มีกางเกงขาด แล้วก็มีแอ่งน้ำ แล้วก็มีรองเท้าเก่านะฮะ เป็นรองเท้าที่ครูซื้อให้ตอนนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ไม่ได้แล้ว ก็คือมันเก่าแล้ว มันคับ มันคับ นี่ก็คือซื้อเยอะมากนะทุกคน นี่ครับ นี่ ก็จะมีแก้วอะไร แล้วก็ห้องครัวก็เดียว ห้องครัวบ้าน โอ้โห ก็เก้าอี้สุดพิเศษนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องมันมีตังด้วยนะครับ FC ที่บอกให้รีวิวบ้านพอใจยัง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันหน้าคลิปใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน โอ้โห